ถึงแล้วครับน้ำตกสัมพมิตรหรือหลี่ผีบ้านเฮาก็เอิ้นว่าหลี่ผี อุทยานน้ำตกสัมพมิตรหลี่ผี นะครับ ที่ดอนเดชนะครับ นี่ป้ายดอนเดช ดอนเดช อันนี้คือผังที่จะไปชม น้ำตกนะครับ นี่ ห้ามนำเครื่องดื่มและอาหารเข้ามาในอุทยาน อ่าแล้วก็จะมีภาษาอังกฤษอันนี้ นะครับ
ตรงนี้เป็นจุดที่เล่นน้ำได้ค่ะ เดี๋ยว
อันนี้ก็จะเป็นค่าตั๋ว ค่าปี้นี่พลละเท่าไหร่
คนละสามหมื่น
สามหมื่น
สามหมื่นกีบสามสิบพัน
คนคนละสามหมื่นกีบนะครับนี่
เงินไทยกับสามสิบบาท
อ๋ออันนี้เป็นไกด์ไกด์
อ่าหก
ที่ พามา
หกสิบบาท
เอาหกสิบบาทเนาะสามหมื่นเนาะ
โดยสามหมื่นหรือว่าสามสิบ
คนละหกสิบบาทคนต่างประเทศข้างในประเทศเท่าไหร่
แมน ประเทศห้าหาพันนะห้าพันเนาะ คนไปในประเทศเฮากับหาพันคนลาวหาพัน
คนคนคนลาวเท่าไหร่ โอ้คนลาวบ่ได้เก็บ
เมื่อก่อนห้าพันเนี่ยเป็นเป็นช่วงนี้ก็ฟรีให้เข้า
อ๋อ ให้ฟรี อืมแต่คนละคนไทย
ไทยคนต่างประเทศต่างประเทศมันก็เก็บ
อ๋ออ๋อตีเป็นต่างประเทศเบิดนะ
สาม
อืมจำ เนี่ย นะครับนี่เข้าเขตเดินข้ามสะพาน เดินข้ามสะพานข้ามขัวไปได้บ่เนี่ย อันนี้มาแล้วเนาะ มาแล้วงามบ่ <laughs> เออ งามบ่ทั้งพุ่น <laughs> งามบ่ เออจะมีจุดอาบ เล่นน้ำอาบน้ำได้นะครับ ตรงนี้ ฝั่งนี้ก็จะอาบน้ำเล่นน้ำได้
น้ำนี่ก็ออกมาจาก ไอ้แม่น้ำโขงนั่นนะ
เขต ในการ เล่นน้ำอาบน้ำ <laughs>
สาขาแม่น้ำโขงนะผมว่า
เออ แม่แม่น้ำโขงกันละมันแตกลงมา ไปทางใดปะเนี่ย
จากแล้วผมผมกับวัฒนรู้จัก
เออ นี่คือ เข้ามาที่อุทยาน อุทยาน นะครับ เข้ามาอุทยานก็จะเป็นเกาะเล็กๆเป็นร้านอาหาร บอนกวดปี้ เออ ซื้อเข้ามา หกสิบบาทหรือเปล่า เข้า นี่ บอนกวดปี้แปลว่าจะเข้าไปก็ต้อง ตรวจบัตร อืม
พูดไปให้แน่ว่านี่หันใส่ได้สองเถื่อเด้อปีนี้บ่ต้องเรียนซีหลายปีซีแฝง
มองน้ำตกไปทางใดคุณแม่ เออ มากับทัวร์เพิ่นเด้อ มากับทัวร์ เข้าไปเลยแม่นบ่
โดยแม่ขี้ของข้าวเย็นเด้อ
อ๋อ อันนี้บ่ค่ะ เดี๋ยวขาขึ้นมาซะก่อน
พี่ของข้าวเย็นๆแซ่เมียน
อยู่นี่บ่ อยู่นี่ก็มีบ่
มี <laughs> มานั่งเย็นอยู่นี่เด้อ
เอ อ เออ หน่วยละเท่าใด
มีหน่วยสิบห้าแล้วก็หน่วยสามมีหน่วยใหญ่แล้วก็หน่วยน้อย
อ๋อ สิบห้านี่บ่ มะพร้าวอ่อน
แม่
เออ สดสดเนาะ
นข้าวอ่อนข้าวบุสีก็มี
โอ้ สิบห้าพัน เขาเอิ้นว่าสิบห้าพันกีบบ่
สิบห้าพันกีบโดย
อ๋อ ย่างไปนี่บ่
แม่นย่างไปนี่แล้วก็เลี้ยวขวาห้าร้อยเมตร
ไปอีกไกลบ่
เดี๋ยวเดียว
อ๋ออ๋ออ๋อขอบใจหลายๆ ไปต่อก่อนนะ ทีมเพิ่นนำมันก้นมานะ เพิ่นสิถือบักพร้าวไว้นำมันสิหนักขนาดบัดมาจั่งสิซื้อ อ่ะ ย่างต่อย่างต่อไปลีผีได้บัดนี้ บรรยากาศ <coughs> ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ บรรยากาศก็จะเป็นแบบนี้ มีขัว มีขัว น้ำโขงเซาะ ไหลมา หม้องใดมันต่ำมันก็เซาะมา ย่างไปอีกประมาณห้าร้อยเมตร เพิ่นว่า อ่า นี่ต้นไผ่ ก็ตกแต่งดูงามตา แต่ว่า ในช่วงนี้ มันเป็นเดือนเมษามันก็สิบ่เขียว แต่ว่าเบิ่งเข้าโค้งแล้วก็ยังงามอยู่ พอเดินมานิดนึง อีกนิดนึง จากจุดเมื่อกี้ นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น คลองเดิม มาเดือนเมษามันก็จะไม่มีน้ำนะครับ มาถึงตรงนี้ ก็จะมีป้ายแล้วครับ หลี่ผีหรือน้ำตกสัมพมิตร เนี่ย มีตามลูกศรไปฝั่งนี้ นะครับ ซุ้มไผ่ ตกแต่งได้สวยงาม ตอนนี้มาแบบเดาๆ สุ่มว่าจะไปจุดไหนก่อน ผมเดินไปทางนี้ก่อนนะครับ ก่อนที่จะเดินไป ตรงร้านอาหารทางนู้นนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่น้ำตกหลี่ผี ดอนคอนนะครับ น้ำตกหลี่ผีดอนคอน ในเขตของศรีพันดอน นะครับ ศรีพันดอน เมืองโขงจำปาสักนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูน้ำตกกันนะครับ มีซุ้มไผ่ที่ตกแต่ง แต่ก็ ยังคง รูปทรง ก็ยังคง ความสวยงามแต่เป็นหน้าแล้งต้นไผ่ก็จะ ไม่ค่อยเขียวนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้สีนี้แหละครับ ได้ยินเสียงน้ำตกแล้วครับ มาถึงจุดนี้ ก็จะเดินไปท้ายๆก่อนนะครับ ท้ายๆน้ำตกก่อน ก่อนที่จะเดินขึ้นไปข้างบน นะครับ เดี๋ยวจะถาม จุดชมวิวมันทางไหนเนาะครับ อ๋อ อ๋อครับผม ขอบคุณครับ อ่า มาทางนี้ก่อน มาท้ายๆก่อน มาถึงบริเวณน้ำตกหลี่ผีหรือน้ำตกสัมภมิตรแล้วนะครับ เริ่ม ได้ยินเสียงชัดเจนขึ้นนะครับ ได้ยินเสียงชัดเจนขึ้น ผมเดิน นำหน้า มาก่อนเพื่อนๆนะครับ เริ่มได้ยินเสียง น้ำตกนะครับ นี่คือบริเวณหลี่ผี นะครับ หลี่ผี หรือน้ำตกสัมภมิตรนะครับ นี่ไงครับ ดูบรรยากาศ ดูบรรยากาศ เริ่มเห็นแล้ว นี่มีป้ายเตือนนะครับ อันตรายระวัง นี่ อันตรายนะครับ มีป้ายเตือนอันตราย นะครับ ผมจะเดินไปท้ายๆก่อน อันตราย คืออย่าไปใกล้ด้านหน้าน้ำตกมาก ก็จะเดินไป ให้ดู จุดนี้ก่อนนะครับ นี่ นี่นะครับ ตอนท้ายๆแล้วก็มองขึ้นข้างบน อ่า นี่คือตรงน้ำตกที่มันไหลลง อ่า จะ ให้ดูมุมนี้ นี่คือหลี่ผีหรือน้ำตกสัมภมิตรนะครับ อ่า เดินไปอีกนิดหนึ่ง อ่า ต้องมาด้วยความระมัดระวังนะครับ ตรงนี้ จะเป็นท้ายๆน้ำตกนะครับ นี่คือท้ายๆน้ำตก ก็จะไม่ควรเดินออกไปอีกนะครับ นี่คือน้ำตกหลี่ผี ตอนนี้ ผมอยู่ที่หลี่ผีนะครับ ดอนคอน เมืองโขง จำปาสักนะครับ นี่คือท้ายๆเดี๋ยวจะเดินขึ้นไปข้างบนไปดูน้ำตกข้างบนนะครับ เดี๋ยวดูท้ายๆตรงนี้ก่อนนะครับ เอาให้ดูวิว แล้วก็ดูน้ำเสียงน้ำตก ซูซาซูซาลงมานะครับ แล้วก็ดูโขดหิน ดูวิวทิวทัศน์ไปจุดนี้นะครับ เดี๋ยวอีกสักหน่อยจะเดินขึ้นไปข้างบนข้างบนนู้นนะครับ